สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 29 กรกฎาคม ถึง 4 สิงหาคม 2566 สัปดาห์นี้มีข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้าง เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ วันที่ 2 สิงหาคม 2566 เวลา 7 นาฬิกา นางรุ้งทองสมบัติเจริญนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษพร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดสุพรรณบุรี ประจำปี 2566 ณ บริเวณหน้าแขวงทางหลวงสุพรรณบุรีที่ 1 โดยมีนายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน วันที่ 3 สิงหาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวพัฒนันจิตฉ่ำนิติกรปฏิบัติการ ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน เจ้าหน้าที่จากศูนย์บัญชาการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร และตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ดำเนินการตรวจบูรณาการตามแผนปฏิบัติการตรวจคัดกรองบุคคลที่มีเหตุอันควรสงสัยได้ว่าอาจเป็นผู้เสียหายจากการแสวงหาประโยชน์ด้านแรงงาน แรงงานบังคับหรือการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรีในสถานประกอบกิจการพื้นที่อำเภอศรีประจันจำนวน 3 แห่ง ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดข่าวสารความเคลื่อนไหวของพวกเราด้วยนะคะกสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน